สวัสดีค่ะหมอแดงนะคะ เมื่อครั้ง ที่แล้วนี่หมอแดงคุยถึงเรื่องสวนป่านะคะ3สวน วันนี้เราจะมาดูผลงานของอาจารย์พลอยกันนะคะ ซึ่ง ท่านฝากผลงานไว้มากมายนะคะเป็นผลงานเกี่ยวกับทางด้าน สวนถาดนะคะ เชิญค่ะ เนี่ยค่ะเป็นผลงานของอาจารย์พลอยนะคะอันนี้เป็น เขามอนะคะเป็น พืช ป่าที่อยู่จำลองอยู่ในถาดนะคะ อันนี้ แล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็น ศิลปะงานผลงานศิลปะของท่านนะคะที่ ใช้ขวดนะคะที่ ไม่ได้ใช้แล้วหรือที่เหลือใช้นะคะมาทำเป็นสวนอยู่ข้างในมีต้น มีพืชที่เป็นเขียวชอุ่มอยู่ได้นะคะอันนี้ แล้วก็เหล่านี้เป็นสวนถาดที่งดงามนะคะที่ท่านก็จัดสอนด้วยอยู่เหมือนกันนะคะซึ่งโครงการจัดสอน เดี๋ยวหมอแดงก็จะค่อยๆ แจ้งให้ท่านทราบในโอกาสต่อไปนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการใช้นะคะการใช้ กระเบื้องนะคะที่เหลือใช้มาจัดสวนถาด สร้างป่าอยู่บนกระเบื้องนะคะด้วยจิตวิญญาณนะคะสิ่งมีชีวิตเขียวชอุ่มนะคะอยู่บนนี้อย่างงดงามอันนี้คืองานฝีมือของท่านนะคะนะท่านก็ฝากจิตวิญญาณไว้ในนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะด้านนี้ก็จะเป็น นะคะเขามอนะคะที่ย่อป่านะคะที่จะมี ภูผาภูเขาต้นไม้เล็กใหญ่นะคะย่ออยู่ใน นะคะตู้ปลาแห่งนี้นะคะซึ่งเป็นตู้ปลาที่เรานำมาใช้ใหม่นะคะเป็นของเก่าที่เป็นวัสดุเก่าที่นำมาใช้ใหม่ ส่วนด้านนี้ก็เช่นกันนะคะเป็นการจำลอง นะคะ ป่าเข้าไปอยู่ในตู้ปลาหรือที่เป็นวัสดุที่ใช้แล้วแล้วเหลือใช้นะคะซึ่งงดงามเหมือนธรรมชาติมากเลยนะคะเป็นการจำลอง อีกส่วนหนึ่งนะคะตรงนี้ก็เป็นการใช้ตู้เย็นนะคะวัสดุเหลือใช้นะคะมาจำลองป่าเล็กๆอยู่ในนี้ นะคะก็เป็น ผลงานที่ งดงามนะคะ มุมนี้เป็นมุมของหมอแดงนะคะที่ชอบมากอาจารย์พลอยได้จัดไว้ได้อย่างสวยงามนะคะเป็นผลงานทั้งหมดที่ท่านมีอยู่จริงๆแล้วผลงานของท่านมีเยอะมากนะคะแล้วก็มีการ ท่านก็มีการจัดสอนด้วยนะคะ เดี๋ยวหมอแดงจะพาท่านไปชมเขามอเพิ่มเติมพร้อมน้ำตกทางด้านนู้นนะคะเชิญค่ะ ผลงานชิ้นนี้ก็เป็นเขามอนะคะที่สะท้อนน้ำตกอยู่ข้างในบนถาดนะคะที่งดงามนะคะก็บอกถึงรายละเอียดของธรรมชาตินะคะได้อย่างน่าชื่นชมนะคะ ส่วนงานสวนถาดชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นงานสวนถาดเชิงในแนวสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ค่ะทางด้านนี้ก็เช่นกันนะคะเป็นสไตล์ญี่ปุ่น งานเขามอสวนถาดของอาจารย์พลอยงดงามมากนะคะท่านที่สนใจนะคะก็ เชิญสอบถามนะคะ รายละเอียดตามที่เบอร์โทรศัพท์ที่ไว้อยู่ด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะ หมอแดงจะพาท่านไปพบกับอาจารย์พลอยนะคะตัวจริงเสียงจริงกันเชิญนะคะด้านนู้นค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปพบอาจารย์พลอยนะคะหมอแดงจะชวนท่านเลี้ยวเข้ามาอยู่ในมุมโปรดของหมอแดงนะคะ จุดนี้เป็นจุดที่ทำงานนะคะท่านอาจารย์พลอยได้เมตตาจัดนะคะโต๊ะชุดโต๊ะทำงานไว้ให้หมอแดงซึ่งหมอแดงก็ชอบมากนะคะ เดี๋ยวเราไปพบอาจารย์พลอยตัวจริงเสียงจริงกันเลยนะคะเชิญค่ะ
หนาวก็สายพัดเชยอกเอ่ยหนาวสั่น
อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
เอ้าน้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ทำอะไรอยู่คะ
เช็ดตู้ปลา
อ๋ออารมณ์ดี
มีเวลาว่าง
ค่ะ
ก็เลยดูมันนิดนึง
ค่ะอาจารย์
เอ้าแล้วมาไงไปไงวันนี้
ค่ะก็มา
ขออนุญาตวางนะคะ
<laughs>
มาไง
เที่ยวสวนอาจารย์นะคะ <laughs> ค่ะหมอแดงก็พาท่านแฟนคลับของอาจารย์มานะคะ <laughs> ค่ะสบายดีค่ะอาจารย์
พาใครมาด้วย อ๋อเป็นไงสบายดี อยากถามอะไรถามได้วันนี้นะคะ อยากรู้เรื่องตู้ปลาไหม
ใช่ค่ะใช่อควาเรียมนะคะ
อ้าวดู ตู้ปลาอันนี้มันจะแปลกกับที่อื่นหน่อย โดยเฉพาะพันไม้ที่ลงในนี้น้องเห็นไหมคะเป็นพันไม้บก
อืม อืม
แต่เอาลงน้ำได้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ กำลังเป็นแล้วเพราะยอดแตกแล้วเห็นไหมคะ
ค่ะค่ะ
และตู้ที่จัดลักษณะอย่างพี่เนี่ยไม่มีที่อื่นเขาทำกันต่างประเทศก็ไม่ได้ทำแต่นี่เอาภูมิปัญญาไทยมาทำนะคะ
อืม อืม อืมค่ะ
ตู้ใบนี้เป็นตู้สไตล์จีน จีนก็จะเล่นงานโล่งๆอย่างนี้แหละค่ะ
อืมค่ะ
นะคะ แล้วก็ตู้ใบนี้คือหนึ่งเนี่ยไม่ต้องใช้ chiller ไม่ต้องใช้เครื่องกรองแพงๆ
ค่ะ
เพราะตรงนี้ใช้แค่ stone lava
อืม
คือหินภูเขาไฟเป็นเครื่องกรองน้ำจะสังเกตเห็นว่าน้ำจะใสไหมคะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
chiller ไม่ต้องใช้เครื่องทำความเย็น
ค่ะ
น้ำ ปกติแล้วจะแค่22องศาตลอดละค่ะ
อ๋อค่ะ
พันไม้น้ำที่อยู่ในนี้ก็อาศัยแค่22องศา
อ
นอกจากว่าอุณหภูมิร้อนตับแตกจริงๆเดือนเมษาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยู่กลางแจ้งเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้
ืม ค่ะ
chiller
อาค่ะ
แต่เราไม่ต้องใช้ค่ะเพราะถ้าเราเปิดออกซิเจนหัวฟู่เนี่ยมันก็จะทำให้น้ำเนี่ยสร้างออกซิเจนและสร้างความเย็นได้เพราะฉะนั้นืตู้ใบนี้ที่เห็นเดี๋ยวจะพาดูทั้งหมดเลย
อ ม ค่ะค่ะ
นะคะ ตู้อย่างนี้ต่างประเทศก็ยังไม่มีฝากบอกต่อๆด้วย
ค่ะ
ว่าถ้าใครอยากเรียนรู้มานะคะมันเป็นภูมิปัญญา
อืม
ไม่เสียตังค่ะไม่คิดตังค์
ค่ะหมอแดงเห็นมอสมอสนี่โต มีความสูงอยู่ข้างในเนี่ยค่ะงดงามมากเลยค่ะอาจารย์
คือมันเป็นอย่างนี้น้องขา มอสเนี่ยมี10ชนิด10 ชนิดเนี่ยเอาไว้ว่างๆจะไล่ให้ฟัง10ชนิด
ค่ะ ค่ะ
แต่เอามอสวันนี้ก่อนมอสวันนี้ เรียกว่าชวามอส ชวามอสตัวนี้อยู่ในที่ชื้นแฉะ
อืมค่ะ
นะครับยอดของมอสก็จะไม่ยาวแต่ถ้าอยู่ในน้ำแล้วเมื่อปรับตัวอยู่ได้ยอดก็จะยาวค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
และเนื่องจากตู้ใบนี้ที่งามเนี่ยเพราะว่าแสงแดดมันส่งลงได้
อ๋อ
ใช้ไฟช่วยด้วยและใช้แสงแดดด้วย
ค่ะ
น้ำก็จะสวยสดงดงามอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นภูมิปัญญาไทย แล้วก็บอกตรงๆนะอยากถ่ายทอดองค์วิชาความรู้อันเนี้ยไว้ให้ นะครับ
ค่ะ
ไว้ให้ คนรุ่นลูกรุ่นหลาน
ค่ะอาจารย์
แล้วก็โดยเฉพาะคนไทยเคยมีค่ะต่างประเทศก็มาสนใจอยู่แต่พี่คิดว่า
อืม
เอาไว้ในประเทศเราดีกว่า
อืมค่ะ
นะครับเพราะประเทศเราน่าอยู่ร่มรื่น เป็นบุญแล้วที่ได้เกิดแผ่นดินไทยเจ้าค่ะ
ค่ะ
อ้าวตอนนี้ขอดูตู้นี้อีกนิดนึง